วันนี้เห็นภาพนี้เต็มฟีด เฟซบุ๊ก เลย รู้ไหมคะ ว่าทำไมตัวนี้ถึงเป็นตัวอย่างการสวมใส่แมสที่ผิดวิธี เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยค่ะ
จากภาพนะคะจะเห็นว่า คุณหนูนะคะมีการเก็บสายของ N เก้าห้า นะคะ ไว้ น่าจะใต้ใบหูนะคะ ทางด้านตัวที่ปากกากำลังเขียนไว้นะคะ ซึ่งมันก็แน่นอนแหละว่ามันจะทำให้เกิดการใส่ที่ไม่ฟิตกับใบหน้า แล้วประเด็นที่สำคัญนะคะ การใส่หน้ากาก N เก้าห้า เนี่ยจะต้องใส่แนบใบหน้านะคะ มันถึงจะฟิตนะคะ ก็ใส่เข้าไปเนี่ยให้กระชับกับใบหน้า แล้วก็ลองเทสดูว่ามันชับใบหน้าไหม แล้วค่อยใส่หน้ากากอนามัยค่ะ ใบสีเขียวที่อยู่ด้านในของคุณหนูเนี่ยเอาออกมาด้านนอกนะคะ ถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกสรุปง่ายๆเลยนะคะ ถ้าถ้าเรามีหน้ากาก N เก้าห้า อยู่แล้วก็ใส่ให้ฟิตกับใบหน้าเลย โดยไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ แต่ว่าถ้าจะใส่หน้ากากอนามัยก็ใส่ทับข้างนอกก็ได้นะคะ แต่ไม่ควรใส่ด้านในก่อนแบบเฮียหนูจ้า
No.